สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่ยักษ์
สวัสดีครับ เอ้ย เอ้ย
ไม่เรียกเฉยๆ
อ้าว
วันนี้ไม่ใช่ที่ยักษ์เอ้ย
แล้ววันนี้มาทำอะไรที่นี่
วันนี้จะบอกว่าเรามีภารกิจพิเศษนะคะ ทุกคนคะ มาดวลกันแบบว่าเฮ้ย tag team คู่รักเลย
อืม
มันแน่วันนี้เอาให้เละเอาให้เทะกันเลยทีเดียว
โหดมันฮา
โหดมันฮา
โหดมันฮาโหดกับเรา
โหดมันฮา
มันก็คือคนที่นั่งดูฮาก็คือคนที่นั่งดู เช่นอาจารย์หนุ่ยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อ่า
สนุกแน่นอน ไปไปไป
นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย อย่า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 ไม่ต้องแหมที่ยักษ์ที่ยักษ์มาแต่ไกลเลยคุณมาสายมากอีกแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ดิฉันรอคุณมานานมากทำไมคุณถึงมา
เราตื่นตั้งแต่แปด
แล้วใครบอกให้ตื่นแปดโมง
เออใครบอกให้ตื่นแปดโมง
อุ๊ยคุณที่ยักษ์ของคุณมีการตอบกลับมาด้วย
ทำไมวันนี้พูดเพราะจังฮะ
เป็นกติกามารยาท
เกิดการมารยาทอะไร
ถ้าพูดคำว่ามิงกับตูจะต้องโดนป่าแป้ง
อ๋อคือวันนี้จะเป็น อี พี พูดเพราะเรียบร้อยกันเหรอ
ใช่คือห้ามพูดมิงกับตูแต่พูดไอ้ยิ อย่างนี้ได้ปะ
อ่ะโดนเลย
ไม่ใช่หมายถึงลองเฉยๆ
พูดอะไร โอ๊ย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 
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยว
คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่ ดิฉันเห็นหน้าคุณอ่ะมันดูแบบไม่ค่อยดูมันๆไงเออดิฉันจะทาแป้งให้ตัวดิฉันเองดิฉันร้อนนี่ไม่ได้ทาอินแป้งนะไม่ต้องกลัวนะแค่ทาเฉยเทคนิค
อ๋อเทคนิคเทคนิคเหมือนที่เขาไปห้างกัน
เออนี่ไงเห็นไหม
เออ
คือวันนี้เราจะหาผู้ชนะเราจะแบ่งทั้งหมดสองทีมคู่ไหนเนี่ยทำคะแนนชนะแต่ละเกมได้มากที่สุดเนี่ยรับเงินรางวัลไปเลยหลักล้าน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เอาเงินมาจากไหนอะ
เกมอะไรเกมอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน
เปียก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 
เดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเหยียบจริงปะเนี่ย
เกมแรกชื่อเกมว่าชวนกันเยอะชวนกันเยอะ
ชักกระเยอะ
อ๋อชักกันเยอะ
พร้อมเลยมาเลย
มาเลยรางวัลคืออะไรรางวัลคืออะไร
ลุย ไหน
รางวัลหลักล้านในการแข่งขันครั้งนี้นั่นก็คือ ความคุ้มครองจากประกันสุขภาพ บี แอล เอ Happy Health จากกรุงเทพประกันชีวิต
ว้ายเฮ้ย เฮ้ยจะบอกว่า
อ๋อจะสร้างครอบครัวไงมันก็ต้องวางแผนดีๆหน่อยในชีวิตอ่ะเอ
ใช่ไหม อ่าเพราะว่าประกันสุขภาพนะคะ
อ
บี แอล เอ Happy Health จากกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยดีมาก
อืม
ยามเจ็บป่วยนะเราสบายใจได้เลยเพราะว่าครอบคลุมทุกโรงพยาบาล
ว้าว
เอ อ
รักษาที่ไหนก็หายห่วงใช่ไหมไปต่างจังหวัดก็ได้
ใช่ ใช่
ควบคุมทั่วประเทศ
เราว่าเรื่องประกันสุขภาพเนี่ยสำคัญเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้วางแผนการเงินไม่ได้ซื้อประกันแล้วเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยค่ารักษามันสูงแล้วบางทีมันทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวางแผนแบบนี้ก็ดีมากแถมประกันสุขภาพ
จริง
บี แอล เอ Happy Health นะคะ
ค่ะ
มีเลือกประหยัดค่าเบี้ยได้ในวัยที่พวกเราทำงานเนี่ยบางทีเรามีสวัสดิการกันอยู่แล้วใช่ไหม
ว้า อ่า
สามารถเลือกแบบมีความรับผิดส่วนแรกเพิ่มจากสวัสดิการที่มีได้
วิประหยัดดิ
ประหยัดค่าเบี้ยอีกด้วยใช่เออแล้วแถมเมื่อถึงวัยเกษียณนะคะก็สามารถเปลี่ยนแผนความคุ้มครอง
เออ
เพื่อรับความคุ้มครองที่เพิ่มขึ้นได้ด้วยเอ้
โอ้ยคุ้มมากนี่คือรางวัลเหรอหนุ่ย
ย
สุดยอด
นานๆหารางวัลดีๆอย่างนี้มาให้บ้าง
ไม่ได้อะไรง่ายๆนะ
เอาเลยไหม
ไปไปไปเข้าเกมเข้าเกมเข้าเกม
มาเข้าสนามเข้าสนาม
พี่เชียร์ต่อให้น้องหน่อยสิทีมน้องแรงน้อยอ่ะนะ
เดียพูดน่ารักนะไหนอ้อนวอนกูสิ
เฮ้ยอย่ามาขี้โกงได้ป่ะแค่เนี้ยไม่ต้องเริ่มก็แพ้อยู่แล้วแค่เป่าอ่ะแค่เป่าก็กระเด็นแล้วอ่ะมันจัดทีมด้วยวิธีอะไรอ่ะ
อ่าได้ต่อให้แต่ใครชนะเอาเอาหน้าจุ่มแป้งเอาหน้าจุ่มแป้ง
ยอมแพ้ยอมแพ้เลยดีกว่า เอาอย่างนี้ขอเปลี่ยนกติกา
อะไร เปลี่ยนกติกาอะไรวะ
ส่งน้องเดียไปฝั่งนู้น
เราเป็นจุดอ่อน
อยู่กับมึง
ใช่
น่ะ
อันนี้ก็คือเป็นทีมของเชียร์อันนี้เป็นทีมของเราโอเค
หุยเป็นวันแรกที่เป็นเนื้อน้ำหนึ่งเดียวกันน่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เขินจังเลยอ่ะเขินมากเลยอ่ะ
อย่า ออกไป อย่ามาไส้ศึกหนอนเน่าแถวนี้นะ
เอาให้ชนะก่อนมึงค่อยพูด เฮ้ยมึงว่าเขาเอาจริงป่าวะ
กูว่าเขาเอาจริงอะ
เอาจริง
จริงเหรอเอาจริงเหรอ
เอาจริง
หนูเอาจริง
จริงไหม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดีย
โอ้โหเออเอาจริงอ่ะเอาจริงเออเอาจริงอ่ะเอาจริงเอาจริง
เออ เออเอาจริงไหม
ให้เดียดึงคนเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ยมันไปด้านนู้นแล้วยังไม่ทันเริ่มก็ไปด้านนู้นแล้ว
มันต้องกระชาก มันต้องกระชากว่ะกระชาก
เจี๊ยบ เจี๊ยบ ทิ้งตัวดิทิ้งไปข้างหลังทิ้งไปข้างหลัง ไปข้างหลัง
นี่ยังไม่ได้ดึงอะไรเลยเนี่ยก็ยืนเฉยๆ
นี่แหละเสียงกรี๊ด
ตัวดิเจี๊ยบดังมากเจี๊ยบดังเจี๊ยบดัง ดัง ดังบอกให้ดังมึงดังมาสิ
ชนะแล้วเหรอ
น้ำตาไหล มึงรู้ไหมเบคดึงมือเดียว
แพ้ราบคาบ
ซ้อมซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
เอาอีกรอบอีกรอบ
เชียร์ชนะนะ
ฮะแต่จะบอกว่าจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจแพ้แค่จะทำให้ดูว่าสมมตินะคะถ้าผู้ปกครองเนี่ยมีลูกหลานที่เล่นชักเขย่อแล้วหกล้มแบบนี้
เออ เออ
ไม่ต้องกังวลกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยเขาจะมีตัวที่เราพูดเมื่อกี้ไงบี
เออ
แอล เอ Happy Health นะคะ
เออ
อันเนี้ยสมัครได้ตั้งแต่เด็กอายุสิบเอ็ดขวบ
แล้ว
ไปจนถึงแปดสิบปี
แล้วรู้ไหมว่าเขาคุ้มครองสูงสุดถึงอายุเก้าสิบเก้าปีเออเหมือนเนี่ยจะอายุหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ปะเขาคุ้มครองเลยถึงเก้าสิบเก้า
อ๋อ น้ำหนักหน้าถึงก่อนน้ำหนักหน้าถึงก่อน
แล้วแล้วเดี๋ยวนะอยากรู้ว่าเมื่อกี้คือแค่สมมุติใช่ไหม
สมมุติ
ล้มจริงล้มปลอมก็มีประกันชีวิตอยู่โอ๊ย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 
บี แอล เอ Happy Health โอ๊ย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 สมมติโดนเหยียบแบบไม่ได้ตั้งใจ
โอ๊ยโอ๊ย ไม่กลัว
โดนเหยียบ
ไม่กลัว
หืม
ไม่กลัวเอา
ไปเกมต่อไปมาเลย
หยุดหยุดหยุด อ่ะเกมที่สอง
มาเลย
เรียกว่า musical chair
โอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ความรู้มาจากแฟน
ความรู้จักแฟนคนนี้
แฟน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 คุณที่คำ
นี่
รู้จักไหม
รู้จักรู้จัก
เก้าอี้ดนตรีจริงเหรอที่นู่นเขาเรียกไงเห
ก็ musical chair ไง
รอห รอเออแล้วเวลาเล่นเขาเต้นกันไหมเขาเต้นเต้นเต้นกันไหม
เต้นเต้นเต้นพอเดินไปเดินไปก็เต้นเต้น
เขาเต้นยังไงเขาเต้นยังไง
เออ
เดี๋ยวรอเพลงก่อนเดี๋ยวรอเพลงก่อน
ไม่มีใครจริงจังเลยถอดรองเท้า
เดี๋ยวนะเพลง
เดี๋ยวนี่เพลงเหรอเนี่ยเฮ้ย ขอแบบตอนเดินประกวดหน่อยดิ เดินอย่างนี้จริงไหมเนี่ย
น่าเกลียดนะ
อ่ามึงมึงเดี๋ยวก่อน
พี่เจี๊ยบอยู่ใกล้ไป
ใกล้มากเลยใกล้
อย่าเตะ
นี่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 
ต้องอยู่ไกลๆหน่อย
อย่าเตะนางสาวไทยนะฮะ
อย่าเตะนางสาวไทยมีที่อย่าเตะนางสาวไทย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้สงสารน้องเดียจังเลยอะทำไมมึงไม่ลุกให้น้องเดียนั่งเป็นคนยังไงฮะไม่เสียสละให้แฟนนั่งเลยทำไมเป็นคนอย่างนี้
ไม่เป็นไร
ทำไม
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยเอาผิดไป นั่งเลยไหมเดินอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย ว่าแล้วต้องเป็นคู่นี้
ตลอดเลยเหมือนจัดวาง
ว่าแล้วเป็นบุคคลผู้มีมงทั้งคู่
แต่นี่มงหาย
แม้อีกคนมงจะหายไป
แต่มีอีกสิบแปดโมงโผล่ขึ้นมา
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอันนี้สาวงามริมคลอง
เนี่ย จะมีแค่เพียงหนึ่งเดียว พูดตรงนะเราไม่น่าพูดชื่อมงกันก่อนเลยอะสงสารเวทีตลอดเวลา
รู้สึกเหมือนจะเป็นแบบว่าลำคุดลำอะไรอย่างเงี้ยนะโนรา
เฮ้ย
คุณได้เก้าอี้เลยคุณได้เก้าอี้ อยู่นู่นเก้าอี้อยู่นู่น อย่าโอ๊ยเดี๋ยวสื่อพันกันผ่านทางไว้แน่ เอาไปเลยยอมให้ก็ได้
ตอนนี้คะแนนนำสองศูนย์แล้วนะ
พี่บิ๊กบอกว่าเลยปะดีเนาะที่เราไม่ต้องไปแข่งกับพวกเขาอะ พี่บิ๊กเราเข้าไปพักกินน้ำกันค่ะ
เอ้ยเชียร์
เฮ้ยควรเขายิ่งเหมาะสมกันจริงๆนะดูความกระเร็วกระร่ายของเราแล้วดูความสะอาดเนี่ยสุภาพชนน่ะความสุภาพชน
เออ ยังข่าวเหมือนเดิมยังข่าวเหมือนเดิมแล้วเขาบอกยังข่าวแล้วพวกเราล่ะ
กักขะชนกักขะชน อันนี้คือเกมวิบากเนาะ
เออ
สามถามมีอะไรบ้าง
สามฐานมีต้องอ่ะเขาเรียกว่าสนเข็มให้ได้อ่ะเอาได้เข้าไปปุ๊บทำทั้งสองคนนะ
เออ เออ เออถัดมา
เสร็จแล้วไปต่อกินขนมโกอันสุดท้ายเป่าแป้งคลาสสิกเป่าแล้วเอาลูกอมออกมากินพร้อม
เออ เฮ้ย
ไอ้ยัก
อ่ะอ่ะอ่ะ
แค่นี้ยังไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ยไม่น่าไปขายเขาว่าเย็บเก่งที่ยังแข่งอยู่ อุ้ยอุ้ยเอาเข็มหายเข็มหายที่เอาก่อนที่เอาก่อนที่เอาก่อนไม่ที่เอาของที่ยักไปก่อน
เข็มขัดนี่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 
ทำไมมึงแค่สนเข็มมึงเสียงดังขนาดนี้เชียร์
แล้วลมแรงด้วย
โอ้โหแล้วลมอย่างแรง
เออ
ไปไปแล้ว
เฮ้ยเดีย ที่ยักเร็วๆ เฮ้ยเอาจริงนะรูมันตันไหมเนี่ยหนุ่ยนี่นี่ได้
ยากนะเนี่ย
ไปแล้วได้แล้วได้แล้วไปแล้วปึ๊บ
แล้วได้แล้ว ไปแล้วได้แล้วเอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮียไปเร็วเฮียไปเร็ว
เดี๋ยวนะกูยังใช้ใช้เฮียนี่ไม่เป็น
สู้เขามึงเดี๋ยวก็มึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไร
อุปกรณ์เสริมอะไรวะเนี่ย
อุ้ยโอ้โหเฮียมาเร็วเฮีย เฮียเร็วเฮียเฮียกติกาพิเศษเฮียยังกินสองตัว
อะ
เฮียกินสองตัวเลยไปเร็ว
ต้องมีสองตัว
เจียว
ไม่ชอบกิน
อืม
แล้วเป่าไง
เป่าไง
เป่าไงเป่าไง
เป่า มึงนี่มึงเป็นคนแบบไหนมึงเดี๋ยวก่อน ช่วยเฮียยังมาบูบาดมากกูจะอ้วก
แป้งหรือปูนเป่าไม่ขยับเลยเป่าไม่ขยับเลย
ไปแล้ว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 
โอ๊ย แล้ว
เอายังยังจูได้แล้วไหม ไปแล้วเฮียไปก่อนเฮียไปก่อนเฮียไปก่อน
เจอแล้ว
เฮียไปก่อนเฮียไปก่อนเร็ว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 
แกแกมองอะไรไม่เห็น
เร็ว
กูมองอะไรไม่เห็นแล้ว น้องเดียอยู่ไหน อยู่ไหน นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมมีหิมะตกเหรอ
เดี๋ยวมึงเอาประกันไปเลย อ่ะอันนี้ได้เนาะ
ต้องได้แล้วแหละขนาดเนี้ย
สองต่อหนึ่ง
สูสีมากๆสูสีมากๆ ตัดสินที่เกมสุดท้าย และภารกิจสุดท้ายในวันนี้ค่ะพายเรือกระมัง
ไม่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 สดชื่นเพราะอะไรรู้ไหมเห็นอุปกรณ์พายยัง
ทำไมอ่ะ อีพายเรือกระมังเนี่ยก็ยากมากเลย
ไม่ปรึกษากันก่อนไม่ปรึกษากันก่อน
อุ้ยแล้วแบบกลัวกลัวทำไงอะกลัว
กลัวอะไรกลัวอะไร
ไม่กลัวเกมมากลัวหน้ามึง กลัวกลัวหัวใจวายอะกลัวแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อ หวาดเสียวหวาดเสียวเดี๋ยวแบบหัวใจวงหัวใจวายไปออกแรงเยอะใช่ไหมจะไปกลัวทำไม
หัวใจวายอะ เออ กลัว
เพราะเรามี บี แอล เอ Happy Health จากกรุงเทพประกันชีวิตคุ้มครองอยู่
อ๋อ
เออ
โอ้ใช่เขามีเพิ่มวงเงินพิเศษสำหรับการรักษาโรคมะเร็ง
เออ
โรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองด้วย
บอกเลยนะว่าเขาให้ค่ารักษาสูงสุด ห้าจุดห้า ล้านบาทต่อครั้ง
เฮ้ ย
เออ เป็นไง
เฮ้ย
คุ้มมากจริงๆ เพราะฉะนั้น เกมนี้เราสู้ตายเราจะต้องชนะเพื่อที่เราจะได้ครองประกันมาให้ แต่ไม่ขอถือไม้พายนี้
เดี๋ยว
เราจะเอินออฟเราจะเอินออฟ
ภาษาอ่างทองคือเอิญออกเหรอ
กูคิดว่าจะอ้วก
โอน้อยออกแล้ว
เอาดอก
อ่า
เออ
เลือกอุปกรณ์การถ่าย
ออกเลือกก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่
นาย
เอ ออ่ะ
ออก
หวาดเสียวมาทันที
เฮ้ย
เอาอันนี้ดีวะ
ดีดีดี
เอาจริงนะ
แล้วเอาแล้ว
กูว่าแต่ละอันนะไม่ได้ดีกว่าเลยเชื่อป่ะ
ไม่ดีเลย
แต่แต่มันมีอันที่เลวที่สุดไงมันมีอันที่เลวที่สุด
ไอ
เอออ่ะ
ออก
สองคนนี้
ต่อต้องเชื่อมกัน
ก็ถือมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
อ่ะไม่เป็นไร
พายให้เร็ว
เริ่มต้นจากตรงไหนอ่ะอันไหนคือเริ่ม
ไม่เป็นไร ให้
ฮะ
ต้น
ให้ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้ให้เอามานี่เดี๋ยวจัดการเอง
นี่ไม่ใช่เส้นชัยเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวครูจัดการนี้เอง
มา ถ้ามึงชนะด้วยไอเนี้ย
ศึกไม้พาย
สุดยอด
ไม้เล็กกับไม้ใหญ่
เหมือนแม่กับลูก
คู่แรกขอใครจะเจอใครแล้วแต่จะส่งใครมาก่อนเลย
กูแรกส่งเรียกไปกับพี่บิ๊กไป
เออ
ไป
ไป
ไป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 
ไปถึงก่อนชนะไปแล้ว
พลิกกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเฮ้ยทำไมเราเนี่ยมันเทคนิค
พี่ยักษ์
ทำไมเทคนิคมันดีวะ
เส้นชัยเส้นชัยอยู่นู่น
เส้นชัยอยู่นู่นเส้นชัยอยู่นู่น
เส้นชัยอยู่นู่นหุ่นเยี่ยมเก่งมากอะ
เฮ้ยความสามารถพิเศษหลังจากที่แพ้มาหลายเกม
เฮ้ยเยี่ยมเก่งมากอะ
ตอนนี้ไม่ได้ห่วงอะไรกลัวกะละมังหลุด
เมื่อกี้ระดับลูกศิษย์ เดี๋ยวระดับอาจารย์โค้ชอะเขาจะลงกันทีหลังพี่ยักษ์
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรพี่ยักษ์
อะไรอะ โอ้ยกระมังเย็นจังเลย โอ้ไปไหน เฮ้ย
โอ้มันไม่ต้องไปไปไปขนาดนั้น
ไปมึง ไปยังไงกูไปไหน
เดี๋ยวนะเขาให้ไป
แป๊บนึงเข้าจุดก่อนเข้าจุดก่อนเข้าไปไม่เหรอ
อ่าตอนนี้ประมาณประมาณนี้พอแล้วครับ
มาเจี๊ยบมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเวียนหัว
เจี๊ยบมาจับอันนี้กูช่วยมึงอยู่มึงจับอันนี้มาเร็ว
จะถึงไหมล่ะจากตรงนั้นอ่ะ
มึงจับอันนี้มาเร็วมึงไปไหน
ไปหามึง มามามา
เออมามามาเออโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวอาจารย์ระดับอาจารย์จะทำให้ดู
เออเดี๋ยวนะมึงจะมาทำเบเกอรี่
ใช่จะมากวนแม่
ไปไปเอาเฮีย
ห้า ห้านาที
ห้าสี่สามสอง
มึงหันกลับมึงหันเอาเลยเหรอ
ไปเอาเลย
ไปไปไป
เดี๋ยวนะ
ไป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 
ไอ้เหี้ย อย่ารอกูก่อน
มึงแล้วในเนี้ยเปียกมาก
มันไม่ได้รั่วนะมึงตักน้ำเข้ามาในใส่ตัวเองนั่นแหละ
ไม่กูตักน้ำเข้าหาตัวเอง
และทีมที่ชนะในวันนี้ก็คือ ทีมพี่เชียร์พี่บิ๊ก
แต่เราก็ยอมให้กับความพยายามเขานะเห็นไม้พายแล้วเขาชนะได้ก็เอาไปเถอะเพื่อน เอาเออไปดีนะไม้พายไม่มาฟาดหัวถ้าถ้ายาวเนี่ยฟาดแน่ดีนะที่มันได้ไม้พายสั้นแม่งั้นทุกคนได้ใช้ประกัน
อ๋อเฮ้ยแต่ว่าต้องบอกว่าประกันจริงๆเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิดนะถูกไหมเออนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนสถานการณ์ไหนหรือแม้กระทั่งคนที่สุขภาพดีๆอย่างเราเนี่ยอย่าลืมนะบทจะป่วยเนี่ยก็สามารถป่วยขึ้นมาได้เหมือนกันนะมีไว้อุ่นใจกว่า
เออ ถูกต้องถูกต้องสำคัญมาก ใช่ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะคะ ประกันสุขภาพ บี แอล เอ Happy Health จากกรุงเทพประกันชีวิต ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆทั้งในเรื่องของอายุรับประกันตั้งแต่
ค่ะ
สิบเอ็ด ถึง แปดสิบ ปี
ต้อง
คุ้มครองสูงสุดถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี
อ่าแถมยังครอบคลุมนะคะ ห้องพักเดี่ยวมาตรฐานทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศ
ว้าว ทั่วประเทศเล
ใช่แล้ว
ยแต่ไม่เป็นไรนะ ถึงแม้ว่าเพื่อนเราจะชนะไปแล้วก็ได้ประกัน แต่ว่าเรากับน้องเดียก็จะไปทำประกันเหมือนกันเออ
ไม่ต้องเดี๋ยวทำให้เพื่อนเลย
เอ้ยจริงเหรอป่าขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ ป๋าเลยนะคะ
อะทำยังไงทำยังไง
ถ้าใครสนใจเหมือนกับพวกเราแบบนี้นะคะสำหรับตัวประกันสุขภาพ บี แอล เอ Happy Health นะคะ จากกรุงเทพประกันชีวิตค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่รายละเอียดข้อมูลที่เราขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะ
เอ อก็ต้องบอกเลยนะคะว่าชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยการมอบ่สิ่งดีๆให้กันเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของมีค่าหรือว่าสิ่งของที่หาได้ทั่วไปแต่สิ่งที่หาไม่ได้แล้วก็คือร่างกายของเราชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้น
ใช อืม
บี แอล เอ Happy Health จากกรุงเทพประกันชีวิต ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งดีๆ ที่เราสามารถมอบให้กับคนที่เรารักได้ค่ะอุ้ยขอบคุณเพื่อนเชียร์ไม่น่าเชื่อ
รัก รักเพื่อน เพราะตั้งแต่ตอนกินขนมโกแล้ว แล้วยังแบบทุ่มเทในการเป่าแป้งขนาดนี้ก็ต้องให้
คิดว่าจะสูญเสียดวงตาจากการเป่าเป่าแป้งเกมเมื่อกี้ไปแล้วแบบเอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยเออก็วันนี้คิดถึงเพื่อนได้มาเจอกันสนุกสนานแถมได้
เออสนุกมากสนุกมาก
ของรางวัลแล้วเพื่อนก็อุตส่าห์จะซื้อให้เพื่อนด้วย
แต่วันนี้นี่ top form เหมือนกันนะ
เออ
เดียนี่มา
ชนะสองเกม
เออ
เออจริง ๆ แล้วอะเฮ้ย แต่ว่าถ้าแบบมีภารกิจหนุก ๆ แบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
ถูกต้องนะคะขอบคุณแฟนๆนะที่ติดตามพวกเรารอคอยพวกเรา
นะคะอ่ะ ถูกต้อง อย่าลืมนะคะ subscribe CHEER UP Channel ด้วยนะคะ รับรองมันแน่ ๆ คลิปหน้าเจอกันค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย